สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CookieRun Tower of Adventure ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงคุกกี้รสลูกอมเม็ดกันนะครับในระดับ ห้า ดาวนะครับผมว่ามันดียังไงมันน่าเปิดหาหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเราจะเล่นเนี่ยกี่ดาวถึงจะพอไหวนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P ทู Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P ทู Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมสำหรับคุกกี้รสลูกอมเม็ดนะครับก็เป็นตัวคุกกี้ระดับ epic ธาตุดินนะครับและตำแหน่งของเขาเนี่ยก็คือ สไตรเกอร์ หรือว่าตัวแปะธาตุนั่นเองนะครับรูปแบบการโจมตีจะเป็นเวท magic นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะครับ skill passive กันก่อนเลยนะครับ skill สะท้อนนะครับตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อโจมตีตรงเป้านะครับจะสร้างเอฟเฟกต์ความทุกข์นั่นเองนะครับและคุกกี้รสลูกอมเนี่ยจะสร้างความเสียหายจาก skill พิเศษและท่าไม้ตายให้กับศัตรูที่อยู่ในสภาวะความทุกข์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งไอความทุกข์เนี้ยมันจะติด หนึ่งจุดห้า วินะครับและระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ skill พิเศษหรือใช้ท่าไม้ตายก็จะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือ passive เนี่ยเป็นการอวยไปทางด้าน damage ของตัวเองเลยนะครับก็ตัวเนี้ยก็จะมี damage พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับอ่าถ้าโจมตีพื้นฐานนะครับก็จะมีโจมตีปกติสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีแบบชาร์จที่จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คูณสามนะครับก็จะยิงออกไปเป็นสามแฉกนะครับอ่า skill พิเศษครับตัวนี้นะครับจะแปะเครื่องหมายธาตุนะครับผมแล้วก็สร้างพื้นที่กลิ่นหอมอบอวลนะครับสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ cooldown เนี่ยก็จะ สิบสอง วินะครับแล้วก็จะทำ damage ต่อเนื่องทีละ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และจะมีการโจมตีส่งท้ายหรือว่าเป็นระเบิดตอนจบเนี่ย สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะต่อเนื่องประมาณ สามจุดแปด วินะครับก็เป็น skill พิเศษที่แปะธาตุให้กับ ตัวธาตุอื่นๆได้สะดวกมากนะครับเพราะว่ามันกลางปุ๊บมันโดนหมดรอบตัวเลยนะครับแล้วก็มี damage ที่พอใช้ได้นะครับผมอ่ะต่อไป dash ก็ไม่มีอะไรนะครับท่าไม้ตายกันบ้างนะครับท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเป็นการเรียกลูกอมแก้วนะครับที่เปล่งประกายหกอันออกมานะครับซึ่งไอ้ลูกอมแก้วเนี่ยก็จะลอยไปทำความเสียหายใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์อนิจจังนะครับซึ่งศัตรูที่อยู่ในเอฟเฟกต์อนิจจังเนี่ยจะโดนลดพลังป้องกันนะครับผมอ่าลูกอมแก้วที่เปล่งประกายจะหายไปเมื่อโจมตีครบจำนวนการโจมตีสูงสุดนั่นเองนะครับ cooldown ของท่าไม้ตายเนี่ยสามสิบวินะครับแล้วก็ความเสียหายของท่าไม้ตายเนี่ย ห หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีนะครับ ต่อเนื่องสูงสุดเนี่ยถึง สิบ วินาทีเลยนะครับ แล้วก็โจมตีสูงสุดเนี่ยหกครั้งนะครับอนิจจังเนี่ยจะลดพลังป้องกันเนี่ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้สูงสุดถึง หก stack เลยนะครับ แล้วก็อยู่นานถึง หก วินาทีนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับทำไมมันถึงดีนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการลดพลังป้องกันนะครับ มันไม่ได้เป็นการลดต้านทานธาตุเฉพาะทางเหมือนกับตัวอื่นนะครับ ตัวเนี้ยการที่มันเป็นลดพลังป้องกันเนี่ย มันสามารถที่จะไป boost damage นะครับ ให้กับเพื่อนๆในทุกๆธาตุได้เลยนะครับ อ่า เพราะว่ามันลด DEF เลยไง มันลด DEF เลย ซึ่งตัว damage เนี่ย ถ้าโอเคบอสหรือว่าเป้าหมายเนี่ย DEF น้อยๆนะครับ ก็จะตีเข้าแรงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่ว่าทำไมตัวนี้ถึงน่าสนใจนะครับ ในการเอามา debuff นั่นเองอ่ะ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องการทำดาวบ้างนะครับ ว่าเราควรจะเล่นที่กี่ดาวนะครับ สองดาวก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายของ skill พิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เฉยๆนะ เออ ไม่ได้น่าสนใจอะไรมาก ก็คือแบบว่า เออ แรงขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใน skill พิเศษนะครับ สามดาวก็เพิ่ม stat ทั่วไป อ่ะ มาดูที่ สี่ ดาวครับ สี่ ดาวเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการเพิ่มระยะเวลาต่อเนื่องของท่าไม้ตาย สาม วินาทีนะครับ และเพิ่มจำนวนครั้งการโจมตีสูงสุดอีก สอง ครั้งนะครับ ก็คือจากเดิม สิบ วิกลายเป็น สิบสาม วิ โจมตี หก ครั้งกลายเป็น แปด ครั้งนะครับผม อ่ะ ก็อันเนี้ยหมายความว่าการเจาะเกราะหรือว่าการลดป้องกันเนี่ยก็จะนานขึ้นนะครับทุกคน อ่า เพราะว่าไอ้ท่าไม้ตายเนี่ยเวลาลูกอมเม็ดออกไปตีเนี่ยมันก็จะลดเกราะลดเกราะลดเกราะ อ่า การที่เราโจมตีได้ แปด ครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็จะทำ damage จากการลดเกราะได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สี่ ดาวเนี่ย work เลยนะครับ อ่า และ ห้า ดาวล่ะครับ ห้า ดาวเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากใช้ skill นะครับ จะมีการเสริมพลังกีบบัวผลิบาน กีบบัวผลิบานคืออะไรครับ คือการชาร์จโจมตีครับ อ่า อันเนี้ย ห้า ดาวเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอีกหนึ่ง skill เข้ามาให้กับตัวนี้นะครับ อ่า เนี่ยฮะ มันจะกลายเป็นแบบว่ากีบบัวเบ่งบานแทนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหลังจากใช้ skill นะครับ กีบบัวเบ่งบานนะครับ จะปล่อยลูกอมแก้วที่เปล่งประกายออกไป สร้างความเสียหายโดยรอบ และใช้อนิจจังซ้อนทับกัน สาม อันนะครับ ความเสียหายเนี่ย เก้าร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือโคตรเยอะเลยนะครับ ก็แรงมากๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย ห้า ดาวเป็นเหมือนการเพิ่ม skill ขึ้นมาอีกหนึ่ง skill ให้กับตัวคุกกี้ลูกอมเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วมันดีตรงที่ว่ามันได้อนิจจัง สาม อันด้วยนะครับ แปลว่าต่อให้คุณไม่มีท่าไม้ตายนะครับ คุณก็สามารถลดเกราะจากตัว ห้า ดาวแล้วใช้ skill เบ่งบานตัวนี้นะครับ ลดเกราะได้ สาม stack นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิด ห้า ดาวเนี่ย คุณจะสามารถลดเกราะได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับผม อ่า ก็คือถ้าไม่ ห้า ดาวใช่ไหม คุณหมด ulti ปุ๊บนะครับ แล้วก็รอตัวของเอฟเฟกต์ ลดพลังป้องกันหมด หก วิเนี่ยมันก็จะต้องรอท่าไม้ตายใหม่เพื่อจะลดพลังป้องกัน แต่ถ้าเกิดคุณทำห้าดาวปุ๊บคุณกด skill นี้นะครับอ่าแล้วคุณก็ชาร์จตีนะครับคุณก็สามารถลดเกราะได้สาม stack นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าดาวเนี่ยจะดีมากๆถ้าเกิดคุณลงกับทีมที่เขาต้องการนะครับเพราะว่ามันจะลดเกราะได้แบบเรื่อยๆนะครับอ่าไม่ขาดตอนคือมันอาจจะมีขาดตอนบ้างแต่ว่าไม่ขาดตอนเท่ากับตอนไม่ห้าดาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่โอเคอยากจะเป็นตัว main หลักนะครับในการลงทำคะแนนเยอะๆนะครับอ่าห้าดาวเนี่ยก็จะตอบโจทย์จริงๆนะครับกับคอนเทนต์ที่เราใช้เวลาในการตีบอสนานอย่าง raid champion หรือว่าตัว raid ปกติที่เป็นแบบ rank นะครับที่ต้องตีบอสนานๆเนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นั่นเองนะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปลงแค่วงกดละกันพอทำ damage ได้บ้างนะครับก็อาจจะสองดาวอะไรอย่างนี้ก็เพียงพอนะครับหรือว่าโอเคฉันไม่ได้ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบว่าเออลดเกราะอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นไม่ต้อง full ขนาดนั้นเนี่ยจริงๆหนึ่งดาวเนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งดาวเนี่ยมันก็สามารถลดเกราะได้เยอะมากๆแล้วที่เหลือคุณก็ไปแข่งกันทำเรื่องของขยาย debuff นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณอยากไปสุดแค่ไหนสำหรับตัวลูกอมเม็ดนะครับอ่ะต่อมามาพูดถึงเรื่องของ Artifact กันบ้างนะครับ Artifact นะฮะก็คืออ่าจะได้ขยาย debuff นะครับโดยพื้นฐานเนี่ยหนึ่งดาวจะได้อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไหมเออถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าแต่ว่าห้าดาวเนี่ยจะได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้ขยาย debuff มาตรงๆเลยซึ่งขยาย debuff เนี่ยมันก็จะเอาไป support ในส่วนของท่าไม้ตายอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วตรงนี้ครับเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีชาร์จสามครั้งเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์บำเพ็ญตนนะครับซึ่งเอฟเฟกต์บำเพ็ญตนเนี่ยก็จะเพิ่ม Critical Damage ให้กับ skill พิเศษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้า วินาทีนะครับซึ่งมันเยอะกว่า ตัวของ cooldown skill เสียอีกนะครับแปลว่าถ้าเราเล่นดีๆหรือว่าเรียงการใช้ skill ดีๆนะครับมันก็จะมี Critical Damage ต่อเนื่องเลยนะฮะอ่ามันจะมี Critical Damage ต่อเนื่องให้กับ skill สองเลยนะครับผมอ่าแล้วเมื่อโจมตีตรงเป้าด้วย skill พิเศษสามครั้งนะครับก็จะได้รับเอฟเฟกต์ผลิบานเต็มที่นะครับก็จะเพิ่ม Critical Damage ให้ท่าไม้ตาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนะครับไอ้คำว่าสามครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องชาร์จตีชาร์จตีชาร์จตีสามครั้งนะครับคือคุณแค่ชาร์จตีหนึ่งครั้งแล้วไอ้ครั้งนั้นเนี่ยสามเม็ดมันโดนศัตรูก็ได้ buff เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัว skill พิเศษก็เหมือนกันนะครับแค่เอาตัวไปถูสามรอบนะครับคุณก็จะได้ buff ตัวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น artifact ตัวเนี้ย ก็เหมาะกับตัวของเขาอยู่แล้วนะครับหรือว่าคุณจะเอา artifact นี้ไปเล่นใส่กับพวกพ่อมดก็ได้นะครับที่พ่อมดมีพวกเรื่องลดต้านทานธาตุแสงนะตัวเนี้ยมันก็จะได้เรื่องของขยาย debuff เพิ่มเติมไปให้ทางพ่อมดอ่าหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน จะใส่แปรธาตุอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ที่เป็นคุกกี้สาย magic นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับแน่นอนครับว่าอาวุธเนี่ยก็ต้องเป็นของตัวเขาเองนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใส่อาวุธสีม่วงนะครับที่เป็นการเพิ่ม critical แบบนั้นเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนชุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ พอสมควรนะครับผมอ่ะสำหรับผมนะครับก็มีมุมมองด้วยกันทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะครับผมเซตแรกนะครับก็คือเซตโจรสลัดนะครับผมอ่ะเนื่องด้วยตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวแปะธาตุแล้วก็สามารถ debuff ในเรื่องของการลดป้องกันได้นะครับอ่าการใส่เซตโจรสลัดก็จะช่วยเสริมในเรื่องของการลดพลังป้องกันเพิ่มเติมไปอีกนะครับแล้วก็มีการขยาย debuff นะครับเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับว่าเรามีของอยู่แล้วนะเออพวกเสื้อหรือว่าพวกกางเกงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำออฟขยาย debuff ไว้อยู่แล้วนะกรณีที่คุณเล่นเป็นตัวลดเกราะล้วนๆเลยนะครับใส่เซตโจรสลัดเนี่ยก็จะช่วยเพื่อนได้ดีมากนะครับอ่าเอาไว้ลงพวก raid อ่าลงพวก content ที่เป็นกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับเซตโจรสลัดก็จะโอเคนะครับอันที่สองนะครับก็คือเซตดินนะครับเซตดินก็อย่างที่ทุกคนทราบก็คือ damage ธาตุดินต่างๆแรงขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับการเอาไปลงวงกตนะครับที่เราจะต้องเคลียร์มอนด้วยตัวของคุกกี้ลูกอม อ่าอะไรแบบนี้นะครับหรือต้องการจะทำ damage นะครับเยอะๆนะก็สามารถใส่เป็นตัวเซตดินได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของเซตทองคำนะครับเซตนี้นะครับ ต้องบอกว่าดีมากๆแล้วก็อาจจะหายากนิดนึงในช่วงแรกของ patch นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่เนาะไม่มีให้ craft นะครับก็จะมีเรื่องของการเพิ่มอัตราคิในส่วนหมวกนะครับแล้วส่วนชุดนะครับเพิ่มความเสียหาย skill พิเศษนะครับแล้วก็ส่วนกางเกงนะครับเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายนะครับก็จะเห็นว่าทั้งสามชิ้นของเครื่องป้องกันเนี่ยจะบวก damage ทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็ยังมีขยาย debuff เพิ่มเติมมาให้ในเซตอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับหมวกโจรที่ห้าดาวนะครับตรงเนี้ยอ่าได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหมวกโจรห้าดาวเลยนะครับแปลว่าการลดเกราะ ถ้าไม่นับเอฟเฟกต์ของเซตโจรเนี่ยก็จะมีเท่ากันนะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีการเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุให้กับธาตุของคุกกี้ที่ทำเครื่องหมายที่ติดตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้อ่านภาษาไทยแล้วแอบงงนิดนึงผมเลยลองไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับชุดนี้เนี่ยหมายความว่าเวลาที่คุกกี้ ที่ใส่ชุดนี้แปะธาตุไปอะครับการระเบิดธาตุเนี่ยจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ดีมากๆนะครับถ้าเกิดคุณหาได้เพราะว่าอ่ามันจะทำให้ strike แรงขึ้นคือคุณอาจจะเป็นคนแปะ ธาตุแต่เพื่อนที่ทำธาตุตรงนั้นระเบิดเนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าดีที่สุดของไอตัวคุกกี้ลูกอมหรือคุกกี้พระเนี่ยคือก็จะเป็นชุดทองคำเนี่ยแหละครับนะอ่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงตรงนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าเอ้ยผมว่าเซตนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าก็อันนี้ก็ให้เป็นความเห็นไปละกันนะครับอ่าแล้วนอกจากนี้นะครับตัวของคุกกี้ลูกอมเม็ดเนี่ยก็คือโดยพื้นฐานการอัพเลเวลของเขาเนี่ยจะมีตัวขยาย debuff ให้เหมือนกับแบล็คเบอร์รี่เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำขยาย debuff เนี่ยก็จะไม่ได้ยากถ้าเกิดคุณมีงบในการเปิดการ์ดครับเพราะว่าขยาย debuff เนี่ยมันจะไปอยู่ในส่วนของการ์ดนะครับซึ่งใส่การ์ดมาเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ได้บวกไปนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเวลาเล่นจริงเนี่ยมันจะบวกไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ส่วนอาวุธเนี่ยไม่ได้บวก debuff เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ของเขาเนี่ยก็จะมีพอสมควรครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในสนามจริงๆครับว่าวิธีการเล่นเขาเป็นยังไงนะครับผมตัวเขานะครับตีปกตินะครับก็ประมาณนี้ครับเป็นสาย magic นะครับก็ไม่ได้รัวอะไรมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ทำ damage ได้ดีประมาณหนึ่งนะครับต่อเนื่องประมาณหนึ่งนะแล้วก็จะมีแบบชาร์จนะครับชาร์จเนี่ยจะชาร์จค่อนข้างเร็วครับ อ่าจะเป็นการยิงสามแฉกแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันโดนสามเนี่ยเราก็ต้องชาร์จแล้วอัดตรงหน้าแบบนี้ครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่ามอนมันอยู่กระจายกระจายเราก็อาจจะชาร์จแบบจากกลางๆอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าส่วน skill พิเศษนะครับก็จะเป็นการนี่ครับเป็นการเรียกวงออกมานะครับแล้วก็หมุนรอบๆแบบนี้เป็นเวลา สามจุดแปด วินะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการระเบิดนะครับอ่าแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับจะเป็นการเรียกนี่ครับลูกอมแก้วออกมาข้างหลังแบบนี้ครับเปลี่ยนตัวนะครับคุณก็จะยังมีอยู่นะครับแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายได้นั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปเจอมอนจริงๆว่าเป็นยังไงนะครับอ่านี่ครับลูกอมแก้วเนี่ยมันก็จะยิงไปแบบนี้ฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นปะ เออนะฮะอ่าตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดานี่ฮะชาร์จยิง ปึ๊บนี่อ่าประมาณนี้ชาร์จยิงนะครับอ่าชาร์จยิงอ่าเมื่อกี้งงใช่ไหมฮะว่าทำไมชาร์จนานนะครับคือต้องบอกว่าความสามารถของตัวห้าดาวนะครับหลังจากที่เราใช้ skill นะครับหลังจากที่เราใช้ skill อะไรก็ตามจะ skill พิเศษหรือถ้าไม่ตายเนี่ยจะมีดอกบัวขึ้นที่ใต้เท้าแบบนี้ครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยการโจมตีชาร์จจะเปลี่ยนนะครับเป็นชาร์จยิงระเบิดแบบนี้ซึ่งความเสียหายเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆครับอ่าถ้าเป็นแบบปกติก็จะเป็นแบบนี้สามแฉกแต่ถ้าเราใช้ skill ใช้ skill เสร็จปุ๊บ ดอกบัวขึ้นใต้เท้าครับ อ่าเสร็จแล้วชาร์จมันจะนานขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นยิงระเบิดแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้คือ concept ของตัวละครตัวนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับแต่ยังไม่ได้ combo กับพวกการ์ดนะเออคือถ้าลำดับการเล่นจริงๆเนี่ยจะเล่นยังไงครับก็คือมาถึงเนี่ยชาร์จยิงให้โดนเป้านะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้การ์ดของเขาเนี่ยทำงานนะครับผมอ่าพอการ์ดทำงานปุ๊บนะฮะชาร์จยิงโดนปุ๊บนะครับ skill พิเศษจะได้ critical damage เพิ่มขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะใช้ skill พิเศษ พอใช้ skill พิเศษปุ๊บเราก็จะได้ดอกบัวใต้เท้าตรงนี้มา เราก็จะชาร์จยิงหนึ่งครั้งอ่าพอชาร์จยิงหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ท่าไม้ตาย เพราะว่าเราใช้ skill พิเศษโดนเป้าสามครั้งไปแล้วท่าไม้ตายก็จะได้ critical damage อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอท่าไม้ตายเสร็จดอกบัวก็จะขึ้นใต้เท้าอีก เราก็จะชาร์จยิงอีกหนึ่งทีนะครับก็จะเล่นเป็น loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าก็จะเป็นชาร์จนะครับท่านี้แล้วก็ชาร์จใหญ่นะครับอ่าเสร็จแล้วก็ชาร์จตีไปก่อนจังหวะที่ cooldown นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าไม้ตายมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ชาร์จสลับกับตัว skill ไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปลุยกับเจ้าตัวลิงชาแมนเจ้าเก่ากันครับเดี๋ยวเรามาดูกับลิงชาแมนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมวิธีการเล่นนะครับมาถึงก็ชาร์จครับนี่ฮะ buff ขึ้นแล้วนะฮะแล้วเราก็ skill สองแล้วเราก็ชาร์จระเบิดอีกทีนึงครับพยายามอยู่ใกล้ไว้ครับเพราะว่าตอนจบของ skill จะระเบิดแบบนี้ฮะอ่าเนี่ยครับชาร์จยิงแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายก็จะมีทั้ง damage แล้วก็การลดเกราะครับก็จะระเบิดไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ skill พิเศษนะครับอ่าแล้วก็พยายามชาร์จตีทุกครั้งนะครับชาร์จตีทุกครั้งสังเกตไหมครับผมว่า damage เนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะฮะเออ damage ก็ไม่ได้แย่นะแต่ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้ของผมเนี่ยค่า critical มันยังต่ำอยู่นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับปุ๊บอ่ะเนี่ยประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีกีตาร์ buff นะฮะก็จะทำ damage ได้แรงกว่านี้นะครับแต่ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยเป็น striker นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า damage เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเวอร์เท่ากับพวกตัวของ fighter แน่นอนนะครับผมแต่ว่าในหน้าที่ของ striker เนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูนะครับว่าถ้าเราใส่ตัวกีตาร์เข้ามา buff damage เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันพอจะเป็น damage รองๆได้ไหมเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายๆคนก็อาจจะซีเรียสในเรื่องของการทำ damage อยากได้ตัวที่ทำ damage ตึงๆนะครับแต่ให้ดูก่อนว่าตัวผมตอนนี้นะครับค่าคี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและอันนี้ที่เมื่อกี้เรา test เนี่ยเป็นการใส่เซตโจรนะครับอ่าถ้าเราใส่เป็นเซต damage นะครับอ่าเดี๋ยวลองใส่เซต damage ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่าถ้าลองใส่เป็นเซตดินเซต damage นะครับอ่ามาดูกันครับ ปึ๊บอ่ะลุยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับว่าความแรงนะครับกับเจ้าตัวของริงชาแมนเนี่ยเป็นยังไงครับเข้ามาในสนามเหมือนเดิมฮะลิงชาแมนบอกว่าฉันทำอะไรผิดทำไมต้องมา test กับฉันอยู่เรื่อยเลยนะฮะอ่ะโอเคครับมาเข้าสู่พื้นที่บอสนะครับข้ามเลยนะครับปึ๊บนะฮะเอากีตาร์มา buff นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นคุกกี้พระนะฮะแล้วก็ชาร์จยิงให้โดนก่อนสามเป้าครับแล้ว skill ครับ skill เสร็จชาร์จระเบิดหนึ่งทีแล้วก็ท่าไม้ตายครับดูความแรงนะครับอ่าชาร์จระเบิดครับโอ้โหแรงมากครับการระเบิดนี่คือตัว striker นะนี่คือตายแล้วนะเออนี่คือตายแล้วนะคือมันสำหรับผมเนี่ยมองว่าถ้า striker แล้วทำ damage ได้ประมาณนี้เนี่ยคือ โคตรเก่งเลยนะครับ เออ แล้วอันนี้ยังไม่ได้รวมคอนเทนต์ที่แบบว่าไปลงกับเพื่อนๆที่แบบ อ่ะ ได้เอฟเฟกต์ของการเจาะเกราะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โอเคครับ แล้วสรุปเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับผมเลยละกันนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์ในหลายๆด้านนะครับ อ่า คือเราไม่อยากให้โฟกัสแค่เรื่อง damage นะครับ คือตัวนี้เนี่ยตำแหน่งหน้าที่ของเขาเนี่ยคือตัวแปะธาตุหรือตัว striker นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง damage เนี่ยเขาจะไม่ได้สู้กับพวกซอสพริก ครีมโซดา โคราบีดักช็อกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในตำแหน่งของการเป็น striker ที่มีทั้งเรื่องของการลดป้องกันนะครับ ซึ่งน่าจะไปได้กับทุกปาร์ตี้หรือว่าทุกธาตุนะครับผม อ่า แล้วก็ยังมี damage รองๆนะครับ ที่ตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถทำได้ และมีการขยาย buff ที่สูงด้วย มี Critical Damage ที่สูงด้วยเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับที่จะเปิดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่โอเคฉันแบบ main ว่าต้อง Damage Only อยากเป็นแบบ Damage Dealer No หนึ่งเนี่ยครับ ก็อาจจะไม่เหมาะกับการเปิดตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ในคอนเทนต์ raid นะครับ ก็แอบเริ่มเห็นมีเกาหลีใช้แล้วบ้างนะครับ ที่ผมดูก็จะเป็นอันดับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมาแทนตัวแปะธาตุตัวอื่นๆ อย่างเช่นพ่อมด อ่า หรือว่าตัวแปะธาตุธาตุอื่นๆนะครับ คือเรียกง่ายๆว่าคอนเทนต์ไหนเนี่ยที่มีธาตุดินผสมอยู่ด้วย หรือว่าเป็นธาตุออเนี่ย คุกกี้ อ่า ลูกอมเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโนหนึ่งของเรื่องของการแปะธาตุเลยนะครับ หรืออย่างคอนเทนต์ใหม่นะครับ ยุทธการกวาดล้างเนี่ยก็อาจจะใช้งานได้ดีด้วย เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเคลียร์มอนเป็นกลุ่มได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผม อ่า ทุกคนก็สามารถที่จะ อ่า มาลองใช้งานดูได้นะครับ แล้วก็วงกตครับ วงกตเนี่ยคิดว่าอาจจะดีมากๆนะครับ ด้วย อ่า ความที่บางทีเนี่ยจับคู่ธาตุดินมาเจอกับธาตุที่อาจจะ damage น้อยอยู่แล้วเนี่ย ไอตัวคุกกี้ของลูกอมเนี่ยน่าจะได้ใช้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดจับคู่กับธาตุมืดแบบนี้ที่มีตัว damage หนักแน่นอยู่แล้ว ก็อาจจะต้องเลือกใช้ระหว่างทุเรียนกับตัวตัวนี้นะครับ ห้องหลังๆอาจจะเป็นทุเรียนเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยก็จะหนักกว่านั่นเองนะครับ ส่วน raid champion นะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็น เงื่อนไขเป็น all ทุกธาตุเนี่ยคิดว่าอาจจะมาแทนตัวคุกกี้แปรธาตุนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเงื่อนไขของซีซั่นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านั่นเองนะครับ อ่ะ ดูรีวิวจบแล้วนะครับ รู้สึกอย่างไรกันบ้าง หรือว่ามีความคิดเห็นไปยังไงบ้าง จะเห็นต่างเห็นอะไรเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์นะครับ แล้วก็พูดคุยแชร์กันได้นะครับผมว่าชื่นชอบหรือเปล่านะครับผม โอเคฮะ แต่ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปต่อๆไปของ CookieRun Tower of Adventure ด้วยนะครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ